สวัสดีทุกคนครับ เมื่อต้นปีนะครับ ทาง Infinix ได้เปิดตัวมือถือนะครับ Infinix ZERO 5G มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นมือถือ ห้าจี ที่ถูกมากๆเป็นหลักพันนะฮะวันนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับที่ชื่อว่า Infinix ZERO 5G สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะใช้ชิปเซ็ตก็คือเป็นชิปเซ็ตที่ใหม่กว่าตัวนั้นนะครับ ตัวเดิมเนี่ยจะเป็นตัว ดี เก้าร้อย แต่ว่าตัวนี้จะเป็น ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ จะเป็น หก นาโนเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีแรมนะครับอยู่ที่แปดกิกนะครับ ก็มีตัว Extended RAM ก็คือ Mem Fusion เนี่ยอยู่ที่ห้ากิกสูงสุดนะครับ ก็คือรวมเป็น สิบสามกิกนะครับ แล้วก็มี ตัว ROM นะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ ปกติมือถือนะครับ ถ้าเป็นราคาสัก แปดพัน เก้าพัน บาทนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับจะได้ สองร้อยห้าสิบหก เลยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ทำให้คุณได้มือถือที่มีเมมเยอะๆเลยนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับตัว Infinix นะฮะ Zero 5G สองพันยี่สิบสาม มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ตัวนี้นะครับ อย่างแรกที่เราเห็นก็คือกล้องครับ กล้องนี้จะเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ สอง ล้านนะก็ สอง ล้านนะครับ ก็คือมีกล้อง depth นะครับ แล้วกล้อง macro นะครับ คือกล้องหลัก ห้าสิบ นะครับ กล้อง depth สองนะครับ แล้วก็กล้อง macro สองนะฮะ แล้วก็จะมีไฟแฟลชที่ปกติถ้าใครได้ใช้มือถือของ Infinix เนี่ยจะเห็นได้ว่าอลังการมากครับ คือแบบว่าถ่ายภาพได้แบบสว่างสดใสเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับสามารถที่จะสแกนใบหน้านะฮะ นี่เราสามารถที่จะสแกนนิ้วได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจุดเด่นก็คือนี่ครับเขามีขั้วหูฟังนะครับที่เป็น สามจุดห้า มอมอนะครับ แล้วก็พอร์ต Type C และลำโพงนะฮะ จะมีสายนะครับ สายจะเป็น ยู เอส บี Type A to Type C นะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ จะเป็น สามสิบสาม วัตต์ อันนี้ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์นะครับ ถาดซิมการ์ดตัวนี้ครับ ตัวนี้รองรับ Triple Slot นะครับ ก็คือมีสอง Nano SIM นะครับ บวกหนึ่ง Micro SD สามารถที่จะใส่พร้อมกันได้โดยที่ไม่ต้องเลือกว่าจะใส่ ซิมที่สองหรือว่า Micro SD นะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวมันเนี่ยมีรอมอยู่ สองร้อยห้าสิบหก อยู่แล้วนะครับ ถือได้ว่า ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะเอาไว้ใช้ทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ลงเกมลงอะไรได้เต็มที่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว แล้วก็รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ เป็นจอแบบ Full เอช ดี Plus นะฮะ ก็เรียกได้ว่า สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต่างๆ ตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือใช้ได้ยาวๆไปเลยนะครับ แนะนำนะครับ เกิดใครใช้เนี่ยก็แนะนำให้ใช้หัวชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยกับสายชาร์จที่มาพร้อมกล่องเท่านั้น ก็คืออุปกรณ์เสริมแท้ของ Infinix เท่านั้นครับ ที่จะให้ประสิทธิภาพในการชาร์จไวเนี่ย สามสิบสาม วัตต์ได้เต็มที่สำหรับตัวนี้นะครับก็เหมาะกับใครนะครับ เหมาะคนที่อยากจะเล่นเกม อยากจะมีมือถือ ห้าจี นะครับ ในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ ตัวนี้ก็ประมาณ เก้าพัน กว่าๆนะครับ ที่สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน ห้าจี นะครับ เรื่องของการใช้งาน Wi-Fi ซึ่งตัวนี้นะครับตามสเปคเนี่ยใช้งานเป็น Wi-Fi หก ได้ด้วยก็คือรองรับนะครับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกกับ ห้า กิกนะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi ที่เป็น เอ เอ็กซ์ หรือว่าเป็น Wi-Fi หก ได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับต้องบอกว่า กล้องที่เขาให้มานะครับนี่ นี่กล้องที่เขาให้มานะครับ ถือได้ว่าเป็นกล้องที่ถ่ายภาพได้สวยนะครับ แล้วก็ เหมาะสมกับคนที่อยากจะเอาไปทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับในมือเนี่ยจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว แต่ว่ามันแทบจะ เต็มเลยครับ แทบจะเต็มเลยก็คืออใช้พื้นที่จอได้ดีนะครับ แล้วก็ ความสว่างคือ ห้าร้อย นิตนะครับ นี่เห็นไหมเรายังอยู่ไฟนะครับ มีไฟส่องอยู่นะฮะคือจอมันยังสว่างอยู่นะครับ อันนี้เราปรับจอเนี่ยเห็นไหมครับ ปรับจอแค่นี้เองไม่ได้ปรับสุดด้วยนะครับ เห็นไหมฮะประมาณนี้เองนะครับฉะนั้นเนี่ย การที่เรามีหน้าจอที่มันสู้แสงได้ดีครับ มันทำให้เราใช้งานกลางแจ้งได้อย่างแบบไม่ต้องไปกังวลเลย บางทีอาจจะต้องไปปรับแบบเรื่องของแสงหน้าจอนะครับ ให้มันดูสว่างนะครับ ตอนที่เราแบบอยู่ดวงแดดจ้า ก็กลายเป็นเปลืองแบตเตอรี่ แล้วก็เครื่องร้อนอีกนะฮะ อีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจคือว่าตัวนี้ครับ มี ห้าจี นะครับ แต่ว่า ตัวนี้จะเป็นสอง ซิม มันมีการรองรับ ห้าจี สอง ซิมนะฮะ คือคุณใส่สองซิม แล้วทั้งสองซิมเนี่ยรองรับ ห้าจี เนี่ย คุณใช้ ห้าจี ในพื้นที่ที่ให้บริการนะครับ ได้สบายๆเลยสองซิม ห้าจี สองซิม ปกติมือถือทั่วไปจะใช้ ห้าจี ซิมหนึ่ง อีกซิมหนึ่งเป็น สี่จี ปรับซิมสองเป็น ห้าจี นะครับ ซิมหนึ่งเป็น สี่จี อะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตัวที่ใช้จัดการพลังงานนะครับ ที่ทำให้แบบเขาเรียกว่า Clever ห้าจี นะครับ จะทำให้แบบว่าจัดการพลังงานการใช้งาน ห้าจี ได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพ แล้วก็แบบว่าประหยัดแบตเขาจะเป็นพวก เอ ไอ พวก power management เข้ามาช่วยนะครับทำให้เราแบบไม่ต้องไปกังวลเลยว่าเออแบตเตอรี่มันจะหมดไว อีกอย่างหนึ่งนะครับ มือถือทั่วไปแบตประมาณ สี่พัน สามพัน ปลายๆ แต่ว่าวันนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ฉะนั้นถ้าคุณใช้ ห้าจี ได้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์คุณไม่ต้องไปห่วงอะไรละ เพราะว่า ระบบการจัดการ ห้าจี เนี่ยมันดีนะครับ แล้วก็จัดการแบตเตอรี่ได้ดีด้วยนะครับ ทีนี้ในการใช้งานนะครับ ก็ ต้องบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าเราพกไปถ่ายรูปมาฮะ เราได้ภาพสวยๆนะครับ มันมี เอ ไอ นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Infinix เนี่ย น่าจะเห็น เอ ไอ Cam นะครับ เอ ไอ Cam ก็คือตัวที่ใช้จัดการเรื่องของการถ่ายภาพของทาง Infinix นะครับทำให้เรามี เอช ดี อาร์ นะครับ เราถ่ายอยากถ่ายภาพเป็นไง เป็นแบบกล้องฟิล์มก็ได้นะครับ อยากจะถ่ายแบบอ่าเป็น Beauty Portrait หรือ Super Night อ่ะถ่ายกลางคืนก็สวยนะฮะ แล้วก็มีพวก เอ อาร์ Shot ให้เราเล่นกันนะครับ แล้วก็มีพวกการถ่ายพวก short video วิดีโอสั้นบน TikTok บน Reels อะไรต่างๆนะครับ รวมไปถึงถ่ายพวก Slow Motion โหมด Pro Panorama นะครับ แล้วก็ถ่าย Document ถ่ายเอกสารต่างๆ แล้วก็ Super Macro นะครับ โอ้โห เจ๋งมากนะครับ คือถ่ายแบบ ระยะใกล้ได้สี่เซนนะครับ แล้วก็ มีแบบ หลากหลายโหมดให้เราใช้งานกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอนะครับอ่ามันจะถ่ายเป็นทั้งหมด สูงสุดนะครับได้ โฟร์ เค ครับ ก็คือกล้องหลัง โฟร์ เค นะครับ สูงสุดได้ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็จะมีการสั่นด้วยนะครับ ถ้าเราถ่ายเปิดไป สี่ เค ใช่ไหมฮะ พอไปเปิด Ultra Steady มันทำให้แบบว่าเราแบบถือกล้องแบบนิ่งๆเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ แล้วก็มาดูกล้องหน้ากันนะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะรองรับนะครับ อ่า นี่ สูงสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี คือ Full เอช ดี ครับแล้วก็ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ อันนี้ก็เอ่อเป็นการใช้งานนะครับ อ่า เราลองถ่ายกันนะฮะ
โอเคฮะวันนี้มาถ่ายวิดีโอนะครับของกล้องมือถือนะฮะ Infinix Zero ห้า จี สองศูนย์สองสาม นะครับ ตัวใหม่คลิปใหม่นะฮะ อันนี้ก็เอามาแนะนำกันสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือที่ใช้ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นการถ่ายกล้องหน้าด้วย Full เอช ดี ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ อ่า กันสั่นก็อยู่ในระดับที่พอสมควร ส่วนกล้องหลังนะครับจะมี Super นะครับ นี่เขาจะเรียกว่า Super Steady ก็คือตัวที่เป็นวิดีโอกันสั่น นะครับ แล้วก็มีโหมดที่ถ่ายเป็นกล้องฟิล์มด้วยนะ มันจะมีพวกแบบว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้เราถ่ายกันแบบนี้ครับ ประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็ทำให้เราสนุกกับการถ่ายภาพได้มากขึ้นนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมนะฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับ เคสใสที่เป็นซิลิโคนนะครับ เคสซิลิโคนแบบนี้นะครับ มาให้ด้วยนะฮะ ก็สามารถที่จะใส่ได้เลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างที่เราเห็นก็คือว่ามือถือสีขาวนะฮะ ตัวเนี้ยมันจะมีหลายสีนะครับ มีสีส้ม มีสีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ มันมีรอยนิ้วมือแต่เราไม่ค่อยเห็นนะฮะ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นข้อดีของสีขาวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เคสเนี่ย เราติดรอยนิ้วมือ แต่ว่าเนี่ยเอาผ้าเช็ดก็ออกแล้ว แต่ว่ามันมองเห็นไม่ชัดหรอกนะครับ แบบเนี้ยมันไม่เห็นหรอกนะครับ อ่า ก็ถ้าเกิดว่าใส่ก็ทุกคนก็คงใส่เคสอยู่แล้วล่ะ เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์ดีกว่าครับ อะแดปเตอร์นะครับ นี่ที่เราบอกว่าเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ อันนี้นะฮะ นี่ แล้วก็เป็นหัวแบบนี้ หัวแบบ กลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ ไม่ได้เป็น C to C แต่ว่าเป็น C to A นะครับ แบบนี้ เป็น ยู เอส บี แบบนี้นะครับ นี่ C to A นะครับ อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่า สามสิบสาม วัตต์นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่เขาบอกว่า สามสิบสาม วัตต์นะครับ สำหรับราคานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ถือได้ว่าถูกกว่ามือถือบางรุ่นนะครับ แล้วก็ได้จุดเด่นก็คือจอใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ รองรับ ห้าจี สองซิมนะครับ โทรเป็นแบบว่าโทรเป็น ห้าจี คมชัดใสๆเลยนะครับ แล้วก็มี Fast Charge นะครับ คือตอนนี้คือหลาย ๆ อันเนี่ยก็คือ ราคา rate เดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่ มันจะได้ ร้อยยี่สิบแปด กิกใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้จะได้ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Memfusion นะครับ จะเป็นตัวการเพิ่มนะครับ หน่วยความจำก็คือการเอา หน่วยความจำจะเป็นแรมใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะชื่อ Memfusion เนี่ย ตัวนี้จะเป็น Extended RAM นะครับ ที่เอา ตัว หน่วยความจำที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกตัวนี้นะครับ มาแบ่งนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็น หน่วยความจำที่เป็นเสมือนนะครับทำให้ปกติแล้วครับมือถือทั่วไปถ้าเป็น ร้อยยี่สิบแปด กิกใช่ไหมครับ แล้วถูกแบ่งเนี่ยมาใช้กับ Extended RAM นะครับอ่ามันก็ถูกแบ่งมาสามกิกห้ากิกอะไรเงี้ยสูงสุดห้ากิกนะฮะแต่ว่าตัวนี้ครับมัน สองห้าหกไงแล้วมันมาแบ่งเป็น Extended RAM อันนี้ผมว่ามันมันดีกว่านะครับ มันดีกว่า แล้วก็การที่มีหน่วยความจำได้เยอะอะครับ ถือได้ว่าเออมันทำให้เราใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องไปกังวลแม้จะใส่ micro SD ได้ก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าถ้าใครถ่ายวิดีโอเป็น โฟร์ เค อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าลงเกมลงอะไรเนี้ย พวก micro SD เนี่ยน่าเป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวที่ ใช้ ในหน่วยความจำในเครื่องเนี่ยมันน่าจะ work กว่าสำหรับการประมวลผลต่างๆ ที่รวดเร็วกว่าครับถามว่ามือถือ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม น่าใช้ไหมนะฮะหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการอัปเกรดที่อัปเกรด สูงขึ้นอัปเกรดมากขึ้นนะครับ มากกว่ารุ่นเดิมนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยตัวนี้ครับสโลแกนเนี่ยเขามาเรื่องของการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดแบบ to ห้า จี นะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้งาน ห้า จี ของคุณเนี่ยจะใช้งานได้แบบ smooth ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น การเชื่อมต่อต่างๆ มันจะรวดเร็วนะครับ จะมีตัวที่เชื่อมต่อเรื่องของการใช้งาน ห้า จี แบบทันฉลาดเลยประมาณนี้นะครับ มาสรุปกันนะครับสำหรับสเปคของเจ้าตัวมือถือ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือชิป Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็มี RAM แปด กิกนะครับ บวก Extended RAM อีกห้า กิกเป็น สิบสาม กิกนะครับ แล้วก็หน่วยความจำในตัวเครื่องจะมีอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะฮะ ตัวนี้ก็คือจุดเด่นของมัน แล้วก็หน้าจอใหญ่นะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็สามารถที่จะเล่นเว็บอะไรต่างๆได้รวดเร็วนะครับ มีการแบบปรับอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเล่นเกมหรือว่าเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ รวมไปถึงนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ครับ มีขั้วต่อหูฟังด้วยด้วยนะครับ ใครจะเสียบไมค์เอามาทำ vlog อะไรต่างๆก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ชาร์จไวนะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณใช้มือถือที่เป็น แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ประมาณสักสองวันสามวันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเรานะ แล้วขึ้นอยู่กับการตั้งค่า แล้วก็แอปต่างๆด้วย พวก noti พวกอะไรต่างๆนะครับ ข้อดีก็คืออตัวนี้ครับใช้อย่างที่ชื่อบอกแหละสองศูนย์สองสามคุณซื้อเดือนนี้คุณใช้ยาวๆไปทั้งปีหน้าเลยครับ คือคุณใช้ยาวๆเลยคือชิปก็ตัวแบบดีอะครับได้ดีเลยอะชิปดีชิปดีขึ้นนะครับจอใหญ่นะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับแล้วก็ราคาไม่ถึงหมื่นด้วยนะครับ ที่สำคัญใช้งาน ห้าจี ได้สองซิมพร้อมกันเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีนะครับก็ถ้าเกิดใครใช้สองซิมแล้วเป็น ห้าจี ทั้งคู่เนี่ยยิ่ง work เลยนะครับ อันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับคนที่สนใจมือถือ ไม่เกินหมื่นใช้งาน ห้าจี ได้นะครับตัวนี้นะครับ อัปเกรด ขุมพลัง ห้าจี นะฮะ Infinix Zero ห้า จี สองศูนย์สองสาม นะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับ